กราบสบายดีพี่น้องบ่ไปเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้เป็นตอนแลงวันพุธเด้อพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแลงมาก็สินึ่งข้าวเป่าไฟ ดังถ่านเตาอังโลพี่น้องเอ้ยบ่มี ว่าสิอั่นใช้แก๊สใช้หยังนำเพิ่นดอกแต่ว่าแก๊สนี่ก็มีอยู่แต่หากบ่ใช้เพราะว่ามันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่แซ่บดอกพี่น้องเอาบรรยากาศดีที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยก็แค่มาเอาวิถีชีวิตแบบบ้านๆให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เฮาก็ ก่อไฟก่อนก่อไฟก่อนแล้วเฮาก็ สิมา เอาข้าวที่เฮามาแล้วใส่หวดแล้วพี่น้องหวดก็จะขาดได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็ญ้อนเพราะคลิปเดียวนี่แหละพี่น้อง ก็สิมีไหม้มีหยังแด่ก็เล่นแต่คลิปแต่หยังไปก็ เผลอไปแด่ก็ไหม้แด่พี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวก็ ตอนแรกเราก็บ่ได้นึ่งหลายเพราะว่ามันก็กินคาบเดียวคันเอาไว้ โดนมันก็สิเหนียวนะพี่น้อง ก็พอประมาณ ก็กินพอ พอประมาณพอ สองสาม คนนั่นแหละ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ <coughs> อีกส่วนหนึ่งก็อัน สิเอาไว้อัน ให้หมาน้อยในพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้อันนั่นหรอก เพราะว่า สามสี่ ตัว เลี้ยงหมาก็ได้ แต่ว่าใส่น้ำนี่ก็เวลานึ่งข้าวนี่เราใส่ประมาณสองข้อมือเด้อพี่น้องเอ้ย คันเราใส่เกินนี่มันก็สิเฮ็ดให้มันเข้า เหยื่อยเข้าแฉะนะพี่น้อง ก็ ข้างหม้อข้างหยังเราก็ลองวัดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งคันว่าบ่แน่ใจก็ มันหลายหลายก็เอาออก มันน้อยหลายก็เติมใส่บ่ได้ยากอิหยังดอกวิถีชีวิตแบบบ้านๆเราก็ตามจั่งซี้ล่ะ ก็อยากรกๆเหื้อๆได้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้องก็ สิได้ซื้อใหม่อยู่ดอกหวดนี่ก็ได้นึ่งข้าวนี่ก็ได้ ก็จากใหม่เบิดแล้วเพราะว่ามัน ไปซื้อคันคันไปซื้อเป็นถ่านเลยมันสิแพงพี่น้องเราไปซื้อเป็นส้นถ่านแล้วเขาผ่าผ่าใส่แล้วก็ ยัดใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ เอามาขายนะพี่น้อง มันก็สิถูกกันแต่ว่าก็ทันใจดีอยู่ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็สิสุกไวดอกไม้เราก็ บ่ได้ปลูกหลายปลูกพอได้อั่นบูซงบูชาซื่อๆเอาไว้แยง พอตื่นขึ้นมาพอเห็นดอกไม้ก็ พอเบิกบานเนาะพี่น้อง ก็สิมีต้นหอมใบเลื่อยแด่มีอั่นใบกะเพราแด่มีใบบักกูดพี่น้องปลูกแซมๆกันไป ถูกแดดแด่บ่ถูกแดดแด่ ก็บ่ได้ไปปลูกทางนอกหรอก ทางนอกก็มีอยู่ ก็บ่หลายแต่ว่าปลูกทางในไว้เวลา มัน เด็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันจะง่ายนะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวสุวรรณมาสู้ต่อไปครับผม